หากใครกำลังตามหาร้านเติมเกมคุณภาพนะครับผมที่เติมได้ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม Melo Top Up คือทางออกของคุณนั่นเองนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับผมหากสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Melo Top Up หรือแอดไลน์ Melo Top Up ไปได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน
สวัสดีไปมีสวัสดีปีใหม่นะครับผมก็เปลี่ยนประโยคเปิดคลิปนิดนึงนะครับผมคลิปแรกของปีนะครับผมที่ผมอัดมากลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม GenshinImpact นะฮะ บางคนอาจจะไม่ค่อยชินที่ผมพูดแบบนี้ใช่ไหมพอดีช่วงนี้ร้อนในมันยังไม่หายผมต้องไม่อยากแหกปากเยอะนะครับผมต้องขยับปากให้น้อยนะฮะผมจะได้หายเร็วๆจริงๆมันไม่เกี่ยวเลยมันเจ็บนะครับผมขยับปากก็คลิปช่วงนี้กับ stream ช่วงนี้อาจจะใช้เสียงนี้ไปก่อนแล้วกันนะวันนี้นะครับผมถึงไกด์ยักษ์ตัวน้อยแห่งลีเยกันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะเสร็จก่อนตู้เข้าหรือตอนตู้เข้าพอดีเหมือนกันนะคลิปนี้ก็ลงตอนไหนก็สวัสดีตอนนั้นแล้วกันนะครับผมมาก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไกด์ของอิโตะไปนะครับผมก็คือยักษ์ใหญ่ตอนนี้เรามาถึงยักษ์เล็กกันบ้างนะฮะซึ่งต้องขอบคุณไปทางเจเจด้วยนะครับผมที่ให้ผมยืม ID มาทำไกด์ Xiao นะครับผมเจเจนี่ Xiao C6 กันเลยทีเดียวนะครับผมลูกรักขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ยืมมาทำไกด์นะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมาดูกันที่ตัวละคร Xiao นะครับผมเป็นตัวละครหอกธาตุลม5ดาวนะฮะตำแหน่งคือ DPS หลักนั่นเองนะครับผม Main DPS ใครกำลังมองหา Main DPS เนี่ยก็อย่าลืมไปสุ่มมาใช้กันได้นะ จริงๆ Xiao ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับผม Xiao นะครับผมเติบโตเป็น cri rate นะครับผมอัตรา cri เป็นตัวที่ทำ cri rate ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าอาวุธประจำตัวก็เป็น cri rate อีก ไปเริ่มกันที่พรสวรรค์นะครับผมโจมตีเนี่ยโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมเป็นการโจมตีทั่วไปเลยนะครับผมการโจมตีปกติโจมตี6ครั้งนะครับผม ซึ่งของ Xiao เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างเท่พอสมควรเพราะว่าหอกตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแทงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าของ Xiao เนี่ยเป็นระบบกวาดนะครับผมใช้กวาด คือถ้าผมออกเสียงไม่ชัดเนี่ยขออภัยแล้วกันนะขนาดคำว่ากวาดผมยังพูดไม่ค่อยชัดเลยอ่ะมันเจ็บนะครับ <laughs> มันเจ็บมากอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับผมตีเท่ๆเฉยๆนะครับผมเป็นระบบกวาดนั่นเองใช้กวาดอย่างเดียวเลย แม่งนอกจากร้อนในแล้วเสียงนี้จะลงอีกเหรอ โอเคต่อไปก็คือการชาร์จโจมตีนะครับผมชาร์จโจมตีก็เหมือนกันไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันจะเป็นการโจมตีงัดขึ้นนะครับผมซึ่งอันเนี้ยต่างจากตัวหอกทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าอย่างที่สังเกตเนี่ยตัวหอกทั่วไปเนี่ยจะกลายเป็นการพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับหอกใช่ไหมของจงหลีก็การเป็นการทิ่มไปข้างหน้าแล้วก็ชาร์จไปข้างหน้าแต่ของ Xiao เนี่ยอยู่กับที่แล้วก็งัดศัตรูขึ้นนะครับผมซึ่งใครต้องการ gameplay ที่แปลกใหม่ของหอกเนี่ยคือ Xiao ค่อนข้างโอเคเลยต่อไปก็คือการพุ่งโจมตีลงจากอากาศก็ไม่มีอะไรนะครับผมเหมือนตัวทั่วไปอัพโจมตีปกติก่อนแล้วค่อยไปอัพ ulti ตามนะถ้าอยากจะเล่น Xiao แล้วได้มาเนี่ย ต่อไปนะครับผมเป็น skill ธาตุนั่นเองนะครับผมจริงๆ skill ธาตุก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกแค่เป็นการแบบพุ่งผ่านศัตรูเฉยๆนะครับผมใช้ได้2ครั้งนะถ้าเกิดว่าเป็น C0 การพุ่งผ่านเนี่ยจะทำ damage ก็ระหว่างที่พุ่งผ่านไปคือไม่ได้ทำ damage ตอนเริ่มหรือตอนปลายแต่ว่าเป็นระหว่าง เส้นทางที่ Xiao พุ่งผ่านนั่นเอง คือถ้า Xiao พุ่งผ่านตัวไหนบ้างตัวนั้นจะโดน damage นั่นเอง เป็น skill ธาตุที่ค่อนข้างแรงเลย เพราะว่าอันเนี้ยของเจเจเขาเวล 13 เนาะ เพราะว่าเขาปลด C6 ได้มาที่ 537%นะโอ้โห คือมันแรงมากเลยนะ อย่าไปดูถูก skill นี้นะ skill นี้พุ่งได้ 3 รอบถ้าเกิดปลด C1 ด้วย เป็น damage ช่วงต้นแล้วก็ใช้ในการเก็บพลังงานธาตุนะครับผม cooldown ประมาณ 10 วินาที ซึ่ง skill เนี้ยเป็นคำเตือนอย่างหนึ่งจากผมแล้วกันนะ ก็เวลาเล่นเนี่ยใครมึนหัวเนี่ย ก็ลองพุ่ง skill นี้เยอะๆแล้วกับลอง ultimate นะ แต่เรามาดูที่ skill นี้ก่อน คือปกติเวลาเขาพุ่งกันเขาไม่ได้พุ่งแบบนี้นะ ที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยไม่ได้พุ่งทีละรอบอะไรแบบนี้นะ ก็เขาจะกดรัวๆกันเลยก็พุ่ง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 ไปมันจะล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับผมถ้ามอนอยู่ใกล้ๆ ถ้าเกิดว่ากดพุ่งรัวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครพุ่งๆแล้วแบบว่ามึนหัวตามจอไม่ทันเนี่ยก็ ลองไปเล่นดูก่อนนะ ถ้าชอบก็ได้เลย ถ้าเล่นไม่ได้จริงๆก็ ไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับผมมีตัว DPS ตัวอื่นอีกเยอะนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมเป็น Ultimate Ultimate นะครับผมเป็น buff นะครับผม no damage นะ ไม่มี damage ของ skill นี้ จะเอาเปอร์เซ็นต์ของ skill เนี้ยไปทำการ buff การโจมตีปกตินะครับผมเป็นการแบบว่าเพิ่ม damage นั่นเอง skill นี้นะครับผมเมื่อใส่หน้ากากไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการกระโดดสูงอย่างมากนะครับผมคือ Xiao จะกระโดดสูงได้มาก คือแบบว่าโดดทีลอยเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ระยะการโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมแล้วการโจมตีปกติเนี่ยผมมันน่าจะหมายถึงการโจมตีแล้วก็การชาร์จโจมตีแล้วก็การทุ่มด้วยนะที่เพิ่มระยะนะแล้วก็เปลี่ยนความเสียหายการโจมตีทั้งหมดเนี่ยเป็นความเสียหายลมนะครับผมซึ่งมันไม่สามารถแทนที่ด้วยการเปลี่ยนอย่างอื่นได้ก็คือ buff เบนเน็ต C6 เนี่ยที่ตีเป็นไฟเนี่ยมาแทน ulti Xiao ไม่ได้นั่นเอง ซึ่งถ้าอยู่ในหน้ากากเนี่ย Xiao จะทำการลดเลือดตัวเองไปเรื่อยๆทุกวินาทีนะครับผมซึ่ง ตอนแรกเนี่ยมันจะลดที่ 3% ต่อวินาที แต่ว่าถ้าอัพมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะลดเหลือ 2% ต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็ถ้ากดมาแล้วเนี่ยพยายามใช้ให้มันหมด เพราะว่า มันจะเกิดอาการหายไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราออกไปแล้วเรายังใช้ไม่หมดเนี่ยเราสลับตัวออกแล้วสลับตัวกลับมาเล่นต่อไม่ได้นะ ซึ่งระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ 15 วินะครับผม cooldown อยู่ที่ 18 พลังงานธาตุใช้ทั้งหมด 70 หน่วยนะครับผม Xiao ก็สมควรมีตัวเก็บพลังงานธาตุมาช่วยด้วยนะคำเตือนของ skill นี้ก็เหมือนกับ skill ธาตุเลยนะครับผมก็คือระวังมึนหัว ซึ่ง skill นี้เป็น signature แล้วก็เป็น gameplay หลักของ Xiao นะครับผมถ้าใครเล่นแล้วเล่นไม่ได้หรือมึนหัวเนี่ย ก็อย่าฝืนเลยนะครับผมเพราะมันต้องเล่นอย่างนี้ตลอดเว้นแต่คุณจะกด ulti แล้วคุณต้องตีหรือชาร์จโจมตี ซึ่งไอการโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีมันก็จะเป็นความเสียหายลมด้วย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเน้นที่จะทุ่มโจมตี เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ของการทุ่มโจมตีเนี่ยจะเห็นว่ามันเยอะมากนะครับผม 323%อันนี้คือทุ่มต่ำทุ่มสูงอยู่ที่ 404%นะครับผมซึ่งการชาร์จโจมตีกับตีปกติเนี่ยเทียบแทบไม่ได้เลยนะก็ถ้าใครอยากเล่น Xiao เนี่ยก็ลองไปพุ่งดูแล้วกับทุ่มโจมตีดู ถ้าเกิดว่าเล่นได้ก็ไม่มีปัญหาในการเล่นอยู่แล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นพรสวรรค์ติดตัว อันนี้ปลดล็อกตอนเลเวล 40 นะครับผมก็คือใต้สภาวะใส่หน้ากากหรือ Ultimate เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% นะครับผมในช่วงเวลาต่อเนื่องที่ Ultimate ยังอยู่เนี่ยนะแล้วก็จะได้รับเพิ่มขึ้นอีก 5% ในทุกๆ 3 วินะครับผมได้ทั้งหมด 25% สูงสุดนั่นเอง สรุปก็คือเพิ่มได้ 5 รอบนะครับผมคือกดไปปุ๊บเนี่ยได้ 5% มาแล้วก็อีก 3 วิต่อจากนั้นเนี่ย12 วิจะเพิ่มอีก 5% เป็น 20% รวมกับ 5% ตอนแรกเป็น 25 พอดี ก็ damage จะสูงสุดตอนที่ประมาณวิที่ 12 น่าจะประมาณนั้นถ้าผมเข้าใจ skill นี้ไม่ผิดนะ ต่อไปพรสวรรค์ติดตัวนะครับผมปลดล็อกตอนเลเวล 70 นะครับผมก็คือ skill พุ่ง skill ธาตุนะครับผม skill E เนี่ย สามารถเพิ่มความเสียหายในการพุ่งครั้งถัดไปได้นะครับผมเพิ่มขึ้น 15% นั่นเอง ซ้อนทับกันได้ 3 ครั้งนะครับผมก็คือพุ่งได้ 3 ครั้งเนี่ยครั้งสุดท้ายจะแรงที่สุดนั่นเอง ก็ skill นี้นะครับผมใช้ได้คุ้มมากตอนเราปลดได้ C1 นะครับผมจะค่อนข้างคุ้มเพราะว่ารีดได้เต็มที่นั่นเอง ต่อไปคือพรสวรรค์ติดตัวนะครับผมก็คือ ลดการเสียพลังกายจากการปีนเขานั่นเองลง 20% นะครับผมให้ทั้งทีมนะครับผมที่อยู่ในทีมเดียวกับเราแล้วก็ตัวเราด้วยนั่นเอง ถ้ามีตัวไหนเหมือนของ Xiao เนี่ยจะไม่เพิ่มเป็น 40 ไม่มีนะ จะตันอยู่ที่ 20 นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นกลุ่มดาวนั่นเอง กลุ่มดาวเนี่ยก็ <laughs> เต็มที่นะครับผม ไกด์ตัวนี้นี่เรียกว่าจัดเต็มมากๆสำหรับกลุ่มดาว Xiao กลุ่มดาวที่1นะครับผมเป็นการเพิ่มชาร์จของ skill ธาตุนั่นเองนะครับผมปกติพุ่งได้ 2 รอบปลดกลุ่มดาวแรกนะครับผมพุ่งได้ 3 รอบนั่นเอง ต่อไปกลุ่มดาวที่2นะครับผมก็คือเมื่ออยู่ในแนวหลังของทีมเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเรายังไม่ได้เล่นตัว Xiao แต่อยู่ในทีมนะก็คือ 4 ตัวเนี่ยเราเล่นอีก 3 ตัวที่เหลือเราไม่ได้เล่น Xiao ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานของ Xiao จะเพิ่มขึ้น 25% นะครับผมซึ่ง skill เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเฉยๆนะครับผมก็โดยส่วนตัวผมเอาไว้กันเวลาเราออกมารับไม่ทันมากกว่า นี่ผมเห็นประโยชน์ของ C2 นะ เพราะว่าหลังจากที่ test มาเนี่ยระหว่างเอาตัวอื่นรับเนี่ยกับเอา Xiao รับลูกแก้วธาตุลมเนี่ย3ลูกเหมือนกันเนี่ยเอารับเองยังไงก็เยอะกว่านะครับผมแต่ว่า skill เนี่ยก็ช่วยถ้าเกิดว่าเรามีฟื้นฟูเยอะเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเอาออกมารับเอง เราอาจจะเอาตัวอื่นรีให้แล้วก็เอาตัวอื่นรับได้เลยนะครับผมแต่ว่าให้ดีก็คือผมว่าเอาออกมารับเองเนี่ยโอเคกว่าเพราะมันเต็มเร็วกว่านั่นเอง ต่อไปกลุ่มดาว3นะครับผมก็คือเพิ่มเลเวล skill ของ skill ธาตุนะครับผม3เลเวลนั่นเองแรงขึ้นไปอีก ต่อไปกลุ่มดาว4ก็คือเมื่อ Xiao มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50% เนี่ยพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น100นะครับผมอันนี้คือเต็มหลอดใช่ไหมมีอยู่ประมาณ800พอเลือดต่ำกว่า50เนี่ยมีอยู่ 1,600 เลยนะโอ้โหเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยก็ 100% นะครับผมก็คือเพิ่มออกมาอีก800เลยทีเดียว ต่อไปกลุ่มดาว5นะครับผมกลุ่มดาว5คือเพิ่มเลเวล skill ของ Ultimate นั่นเองอีก3เลเวลก็คือได้ buff damage เวลาใส่หน้ากากเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือทุ่มแรงขึ้นนั่นเอง damage ธาตุลมจะแรงขึ้น ต่อไปคือกลุ่มดาวสุดท้ายนะครับผมกลุ่มดาวสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่เปลี่ยนการเล่นของ Xiao ไปโดยสิ้นเชิงนะครับผมการเล่นของ Xiao นะครับผมตอนที่เป็นตั้งแต่ C0 ถึง C5 เนี่ย เรากดพุ่งไปใช่ไหม3รอบจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับผมกด ulti แล้วก็ทุ่มรัวๆนั่นเองทุ่ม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 ไปเรื่อยๆจะทุ่มต่ำทุ่มสูงแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมชอบเล่นมันเนี่ยผมชอบทุ่มต่ำมากกว่าผมไม่ชอบทุ่มสูงนะผมว่ามันกระโดดแล้วมันค้างนานไปทำให้การทุ่มต่อรอบเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับผมชอบทุ่มรัวๆมากกว่าแล้วก็ทุ่มไปเรื่อยจนหมดระยะเวลาของ ulti นะครับผมแต่ว่าพอเป็น C6 เนี่ย เราสามารถทุ่มนะครับผมถ้าโดนศัตรูอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปเนี่ย เราสามารถพุ่งได้รัวๆนะครับผมเมื่อเราทุ่มโจมตีนะครับผมของ C6 นะโดนศัตรูอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปเนี่ยจะได้ชาร์จของสกิล E นะครับผมคืนมา1ชาร์จนั่นเองแล้วก็ในช่วงระยะเวลา1วินาทีหลังจากทุ่มโดน2ตัวขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถพุ่งสกิล E ได้โดยไม่มี cooldown นะครับผมเป็นการรีด damage ได้เยอะมากถ้าเกิดเราทุ่มโดน2ตัวขึ้นไป gameplay จากทุ่ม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 จนหมดระยะเวลาเนี่ยจะกลายเป็นทุ่มนะครับผมแล้วก็พุ่ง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 แล้วก็ทุ่มแล้วก็พุ่ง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 นะครับพอ skill หมดก็พุ่งเก็บพลังงานธาตุนะครับผมก็พอใช้อีกก็ทุ่มแล้วก็พุ่ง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  คือปกติถ้าสมมติคุณเล่น1C0 ถึง C5 เนี่ยแล้วมึนหัวอยู่แล้วเนี่ย C6 นะครับผมคุณจะมึนเป็น2เท่านั่นเอง คือตอน test damage Xiao เนี่ยผมมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งเลยก็คือการหันจอนะครับผมไป <laughs> ให้มันเห็นเลข damage ซึ่งผมบางทีผมหันไปไม่ทันนะครับผมจอมันค่อนข้างเร็วมากคือมันกระชากก็คือผมไม่มึนนะแต่ว่าผมหันจอไปดูเลข damage ไม่ทันนั่นเอง คือเวลาเล่นปกติเราก็ไม่ดูหรอกแต่ว่าเวลาเราจะทำ showcase อย่างในคลิปเนี่ยโอ้โห กว่าจะหันไปเห็นเลข damage ต้องทำไปกี่รอบก็ไม่รู้นะครับผม ก็นั่นแหละก็กลุ่มดาว C6 ของ Xiao เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ damage Xiao พุ่งมากๆแต่ว่าข้อเสียอันใหญ่หลวงเลยก็คือคุณจะต้องทุ่มโดนให้มันโดน2ตัวขึ้นไปซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นบอสตัวเดียวเดียวๆเนี่ย Xiao จะทุ่ม เหมือนได้แค่ C1 ถึง C5 นะครับผมก็คือ C6 จะไร้ความหมายไปเลยนะครับผมเหมือนไม่ได้ปลดนะครับถ้าเกิดว่าคุณทุ่มโดนศัตรูไม่โดน2ตัวขึ้นไป ก็คือกลุ่มดาวนี้ useless ไปเลยนั่นเองนี่คือข้อเสียของ C6 นั่นเอง Xiao เลยกลายเป็นตัวที่เคลียร์มอนหมูได้เร็วมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วยพลังแห่ง C6 เนี่ยทุ่มโดน2ตัวขึ้นไปคือเขาพุ่งแบบพุ่งยับนะครับผมมอนมันทน damage ไม่ไหวอยู่แล้วไปจบไปนะครับผมสำหรับกลุ่มดาวนั่นเอง อาวุธนะครับผมแนะนำอันแรกนะครับผมก็คือโฮมานะฮะ โฮมานะครับผมใส่ได้ถึงแม้จะเป็นหอกปูหอกฮูเทาไม่ว่าจะหอกตัวอะไรในเกมมันจะไปใส่โฮมานะฮะแต่ว่าก็ใส่ได้นะครับผม ได้ stat รองเป็น crit damage นะครับผมได้ใช้ด้วยแล้วก็ได้ attack เสริมจาก skill อาวุธเนี่ยคิดจากเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็เลือดต่ำกว่า50ได้เพิ่มอีกนะครับผมค่อนข้างดีเลย อันต่อไปนะครับผมคือเจดนั่นเองนะครับผมจริงๆเจดเนี่ยเป็นอันที่ผมแนะนำที่สุด ไม่ใช่แค่มันสวยนะครับผมแต่ว่ามัน เรียกว่าแรงสุดสำหรับ Xiao แล้วดีกว่านะครับ อาวุธจะมี crit rate ติดมาด้วยแล้วก็ skill อาวุธเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack นะครับผมซึ่งเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งคือมันสวยจริง อันนี้คือแบบมันสวยมากอะคือทุกคนควรใช้นะ แล้วเวลาเล่นเจดเนี่ยเราสามารถเล่นให้มันเลือดเต็มได้ด้วย เราไม่ต้องไปแบบว่าห่วงว่าเลือดจะไม่ต่ำกว่า 50 แล้วเราจะทุ่มเบาอะไรเงี้ย คือโฮมามันจะแรงที่สุด ก็คือเลือดมันต้องต่ำกว่า 50 ซึ่ง Xiao อ่ะมันไม่ใช่ฮูเถาไงบางทีอ่ะเราก็ควรฮิวเขาขึ้นมาบ้างใช่ไหม ใส่เจดมันก็ไม่ต้องวนห่วงเรื่องเลือดต้องต่ำอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเลือดเต็มไปเลยจะได้แรงๆ แค่เก็บ stack ให้ครบก็พอ อีกอันนึงนะครับผม 5 ดาวจริงๆ อันนี้แถมให้แล้วกันเป็นVertex นะครับผมจะใส่ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ต้องเล่นกับโล่จงหลีนะครับผมหรือไม่ก็โล่ตัวอื่น แล้วก็ได้ Attack ค่อนข้างเยอะนะครับผมแลกมาด้วยการไม่มี crit rate crit damage ติดนะครับแล้วก็อาจจะทำ Artifact ให้มันcrit rate crit damage ต่ำลงนะครับผม อาจจะไปเพิ่ม crit rate แล้วก็ลด crit damage แทนก็ได้แต่ว่า Attack เราจะค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะว่าได้จากอาวุธเยอะมากเลย อีกอันนึงอันนี้ก็แถมให้นะครับผมเป็นSkyward นะครับผม Skyward จริงๆใส่ได้นะครับผมเป็นฟื้นฟู จะทำให้ Xiao มีฟื้นฟูติดตัวนะครับผมก็ ใช้ได้ค่อนข้างโอเค Xiao จะใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับผมแล้วก็มี crit rate ติดให้ด้วยนิดนึงนะฮะ ต่อไปเป็น 4 ดาวนะครับผมจริงๆ 4 ดาวเนี่ย มีสำหรับ Xiao เนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากนะครับผมก็คืออันแรกก็คือ Death Match นะครับผม Death Match ใช้ได้นะครับผมเหมือนเจดเลย แต่ว่าสกิลอาวุธเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับจำนวนศัตรู ถ้ามีน้อยกว่า 1 ตัวเงี้ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 24 ถ้ามี อย่างน้อย 2 ตัวอยู่ใกล้ตัวเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีกับพลังป้องกันแทนนะฮะ อันนี้เน้นทำ artifact ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมแต่ว่า base attack ค่อนข้างต่ำ Favonius Lance จะใช้ก็ได้นะครับผมก็เน้นฟื้นฟูอีกแล้ว แต่ว่า damage จะเบากว่าอย่างอื่น พอสมควรเลย ส่วนหอกอื่นนะครับผมก็ไม่ค่อยมีที่เหมาะกับ Xiao เท่าไหร่ ที่เหมาะอีกอันนึงคือ Black Cliff นะครับผม Black Cliff ใช้ได้เป็นหอกแรกในร้านค้าเกลือไปม่อน จะเอามาใช้ก็ได้นะครับผมถ้าใครมีแต้มเหลือแล้วเอาไปแลกแล้วไม่มีหอกใช้เนี่ย Black Cliff ก็ค่อนข้างโอเค ต่อไปคือ Artifact นะครับผม Artifact ของ Xiao เนี่ยเป็นเซตยำนะครับผมยังไม่มีเซตโดยเฉพาะของตัวเองเลยนะ ต้องบอกว่าถ้ามีเซตโดยเฉพาะของตัวเองเนี่ย Xiao อาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะ ก็นิยมใส่เป็น 2 ลม2 Gladiator หรือ 2 ชิเมนาวะนะครับผม หรือใครจะเอาเซตลมออกแล้วเปลี่ยนเป็นชิเมนาวะคู่กับ Gladiator ก็ได้นะครับผม เน้นไปที่ Attack ไปเลย ซึ่งก็มีแนะนำเซตเดียวเนี่ยแหละ ก็ไม่มีเซตอื่นแล้วนะ นี่คือค่อนข้างโอเค แล้วก็ดีสุดสำหรับ Xiao แล้วนะครับผม ส่วนนาฬิกาเนี่ยนะครับ ก็เป็นพลังโจมตีโบนัสลมนะครับถ้วยแล้วก็หมวกเป็น crit rate crit damage ตามที่ stat เราขาดนะครับผม หรือใครอยากเล่นเป็นนาฬิกาฟื้นฟูก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเก็บ ulti ไม่ทันแล้วไม่มีตัวช่วยรีพลังงานธาตุเนี่ยคุณอาจจะต้องเล่นนาฬิกาฟื้นฟูด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน ช่วยในการรี ulti ของ Xiao เพราะถ้า Xiao ไม่มี ulti เนี่ย damage มันจะค่อนข้างหายแล้วก็ขาดช่วงโอเค artifact ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมต่อไปนะครับผมคือทีมที่ใช้เล่นกับ Xiao นั่นเองต้องบอกว่าทีมที่ใช้เล่นกับ Xiao เนี่ยก็มันมีไม่เยอะนะครับผมทีมที่นิยมกันนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นทีมนี้นะครับผม Xiao เป็น damage นะครับผมจีนเป็น healer และตัวรีพลังงานธาตุช่วยให้ Xiao นะครับผมแล้วก็เป็น 2GO นะครับผมใส่โล่กันตายให้ Xiao อีกทีหนึ่งแล้วก็อัลเบโดเป็น damage เสริมนะครับผมกับสันพ้องหินนั่นเองได้ damage จากการที่อยู่ใต้โล่ของจงหลีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมนี่คือทีมที่ค่อนข้างนิยมใช้กับ Xiao นะครับผมหรือไม่มีจีนจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะแต่ว่าเราอาจจะขาด healer นะครับผมก็อาจจะใช้เป็นคาซึฮะนะครับผมสาย damage นะถ้าเป็นสายกระจายเนี่ยจะ ใช้ได้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยคุ้มถ้าเป็นสาย damage เนี่ยพอที่จะเอามาเป็น damage เสริมกับการรีพลังงานธาตุให้ Xiao ได้ในระดับหนึ่งนั่นเองหรือจะเป็นซูโคสใส่ Sacrificial นะครับผมอันนี้ได้ลูกแก้วธาตุค่อนข้างเยอะเลยช่วย Xiao ในการเก็บพลังงานธาตุได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าขาด healer นั่นเองหรือจะเล่นเป็นทีมที่สามารถรีด damage ของ Xiao ได้เยอะมากๆนะครับผมก็คือเปลี่ยนอาเบโดนะครับผมเป็นเบนเน็ตนะครับผมใช้แค่โล่จงหลีกับเบนเน็ตแล้วก็ตัวรีพลังงานธาตุให้ Xiao อีกตัวหนึ่งนั่นเองทีมนี้ damage Xiao บอกเลยว่าโคตรเยอะเลยนะครับผมเยอะมากๆข้อเสียคือคุณต้องเลี้ยงมอนกับตัวเองเนี่ยให้อยู่ในวงเบนเน็ตนะครับผมซึ่งมันทำได้ยากมากถ้ามอนไม่ได้ติดมุมเพราะเวลาโดนทุ่มเนี่ยมอนมันจะถอยไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะออกวงเบนเน็ตไปเรื่อยๆเว้นแต่มอนตัวนั้นมันไม่แบบว่ากระทบกระเทือนหรือสะทกสะท้านต่อการทุ่มของ Xiao นั่นเอง ก็จะใช้ได้ค่อนข้างง่ายทีมต่อไปนะครับผมเป็นทีมเฉพาะนะครับผมถ้าเกิดว่า Xiao คุณขาด crit rate นะครับผมก็คือ Xiao 2น้ำแข็งนั่นเองก็2ลมนะครับผมตัวหนึ่งเป็นฮิวจีนก็ได้ใช้เก็บพลังงานธาตุหรือใช้เป็น ซูโคสหรือคาซึฮะสาย damage อะไรประมาณนั้นช่วยในการรีพลังงานธาตุนะครับผมแล้วก็สันพ้อง2ลมนะครับผมแล้วก็ใช้2น้ำแข็งเป็นสันพ้องน้ำแข็งนะครับผมในการแปะน้ำแข็งแล้วก็ให้ Xiao กระจายธาตุมอนจะติดน้ำแข็งตลอดเวลานะครับผมแล้ว Xiao จะได้ crit rate เพิ่มขึ้นจากสันพ้องน้ำแข็งตลอดเวลานะครับผมเพราะว่ามอนติดน้ำแข็งตลอดเลยเพราะว่าได้กระจายธาตุน้ำแข็งตลอดหรืออยากจะรีด damage จาก Xiao แบบไม่สนอะไรเลยนะครับผมเอาใช้เล่นเนี่ยก็ใส่สันพ้อง2ไฟก็ได้นะครับผมแล้วแต่ แต่ว่ามีปัญหาแน่นอนในการเก็บ ultimate ให้ Xiao ยังไงก็ไม่ทันนะฮะ ฉะนั้นก็ถ้าจะเล่นทีมเนี้ย damage Xiao มันเยอะจริงนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำเปลี่ยนไปเป็น ถ้าจะเอา damage เยอะแล้วก็มีรีพลังงานธาตุด้วยในทีมนี้จะค่อนข้างเหมาะกว่านะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ทีมของ Xiao นะครับผมต่อไปมาดูกันที่ข้อดีข้อเสียกันบ้างแล้วกันนะครับผมข้อดีข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่า Xiao เป็นตัวที่มีข้อดีในการเล่นคือมันมากนะครับผมคือเล่นได้มันมาก แล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมเป็น damage ธาตุลมด้วยเข้าเกือบทุกอย่างยกเว้นพวก slime ลมอะไรพวกนี้นะฮะ ที่มันต้าน damage ธาตุลม การพังเกาะของมอนเนี่ยก็อาจจะพังได้ไม่ง่ายเท่าธาตุเฉพาะเนาะแต่ว่าลมเนี่ยมันตีเท่าเข้าแบบว่าเข้าเกือบทุกเกาะยิ่งถ้ามันไปกระจายธาตุอื่นด้วยเนี่ยก็มอนมันจะกระจายโดนกันเองด้วยนะครับผม เป็นตัวที่ทำ artifact ค่อนข้างง่ายแล้วก็ทำ stat ค่อนข้างง่ายเพราะว่าเติบโตเป็น crit rate ด้วยนะครับผมส่วนเซต artifact เนี่ยก็ยำเอาเนาะข้อเสียคือไม่มีทีมเฉพาะของตัวเองนะครับผมคือมันไม่มี sup ธาตุลมที่เป็นแบบว่าเอามา sup Xiao โดยเฉพาะเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่มีทีมโดยเฉพาะแล้วก็ไม่มีเซต artifact โดยเฉพาะนะครับผมมันทำให้เป็นข้อจำกัดในการปั้น Xiao นิดนึงก็คือ damage อาจจะไม่สุดเท่าตัวที่เขามีเซตเฉพาะเป็นเซตสีของตัวเองแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือพูดไปแล้วนะครับผมก็คือมึนหัวเวลาเล่นนั่นเองถ้าใครเป็น motion sickness เนี่ยพุ่งๆโดดๆทุ่มๆเนี่ยอาจจะมึนได้นะครับผม ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนั่นเองใช้พลังงานธาตุค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งนะครับผมอย่างน้อย1ตัวก็ยังดีแล้วก็ใครปลด C6 เนี่ยถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าเราทุ่มไม่โดน2ตัวขึ้นไปเนี่ย C6 มันจะไม่ได้ใช้นะครับผม โอเคก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมสำหรับไกด์ของ Xiao นะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้มี showcase เหมือนเดิมนะครับผมเป็น showcase ที่ทำยากมากนะครับผมเพราะว่าตัว Xiao แม่งเร็วเกินนะครับผมหันจอไปดู damage ไม่ทันนะ <laughs> ถ้าช็อตไหนมันผมพลาดเลข damage ไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางทีดูไม่ทันจริงๆนะ คือแบบว่าทุ่มมาแล้วแบบว่าพุ่ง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 เนี่ยบางทีหันไปดู damage ไม่ทันนะฮะ ยังไงหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะในการสุ่มเกลือ patch หน้านั่นเอง สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ
これが運命です。
西洋なの。ここだ。無駄だ。無能。みんながそばにいた。
これが運命です。
西洋な。ここだ。ここだ。無能。ここだ。ここだ。無駄だ。くだらない。行くぞ。消えろ。ここだ。無能。わめくがいい。無能。いや、ここだ。無能。ここだ。
ここだ。へっはっへっ、無駄だ。ひゃっはっえっせ黙れ。